จริงสวัสดีนะคะทุกคน มาวันนี้มาเก็บเห็ดกันค่ะ นี่อยู่ในป่านะคะ ดอกแรกของเราดู เบลเลอร์เลย โอ้โห เดี๋ยวเจออีกดอกหนึ่งแล้ว เดี๋ยวค่อยตัดนะ นี่อีกดอกจ้า โอ้ย ให้มองไปทุกคน เจออะไรบ้างไหมนอกจากใบไม้ ไม่น่าจะเจอ <laughs> และนั่นคือเห็ดอะไรเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยทำไมมีอยู่ดอกเดียวอะ อ๋อไอเห็ดที่กินไม่ได้ไปเออทุกคนพอดีเลย ไอไอเห็ดตัวเนี้ยที่บีลงคลิปไปอะอืมที่บอกว่ามันกินไม่ได้อะหลายคนบอกว่ามันคือเห็ดหน้าวัวของทางเมืองไทยเห็ดหน้าวัวทุกคนบีขออภัยด้วยบีไม่รู้จักจริงๆเห็ดหน้าวัวคืออะไรหลังจากที่คนมาคอมเมนต์กันบีก็เลยเข้าไปดูเน็ตค่ะมันคล้ายๆกันแล้วก็ที่เมืองไทยกินได้แต่ที่ฟินแลนด์กินไม่ได้นะคะเขาไม่ให้กินเนาะบีก็ศึกษาตามหนังสือฟินแลนด์ตามเน็ตของภาษา Finnish เนาะเราอยู่ที่นี่นะคะบีก็ไม่กินตามที่เขาบอกเนาะ ตามนี้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะขอตัด สองเมื่อกี้ที่เจอ ทุกคนจะบอกว่า มันมีความ อันนี้รู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไรตอนนี้ห้าองศานะคะเก็บเห็ดที่ห้าองศาจ้ะ มันก็เลยช้ำไงทุกคนเนี่ยเห็ดมันช้ำ <laughs> มันได้รับหนาวเนาะมันก็เลยช้ำนะคะเห็ดก็คงไม่ออกละ บีคิดว่าคลิปนี้คงเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่บีจะเก็บเห็ดไอตัวเนี้ยเห็ด เห็ดหัวไม้ขีดเนี่ยอืมมีหลายคนถามว่าเห็ดหัวไม้ขีดเห็ดผึ้งขาลายคือเห็ดเดียวกันไหมใช่ค่ะพอดีบีมันเหมือนหัวไม้ขีดไงทุกคนบีก็เลยเรียกเห็ดหัวไม้ขีดนะคะหรือไม่ก็เห็ดตะมูตะมิเออแล้วก็เห็ดหัวส้มเห็ดผึ้งขาลายก็คือตัวเดียวกันหมดนะคะปะอู้อ่อนมากเลย นี่ทุกคนเจอเห็ดสลัดด้วยค่ะเดี๋ยวเจ้า กลับไปด้วยนะ ตอนนี้เห็ดเริ่มจะหมดเราก็ต้องเอาทุกอย่างที่มี นี่นะคะ อันนี้คือเห็ดน้ำนมเนี่ยเอาไปทำสลัด เอาไปแกงก็อร่อยเนี่ยค่ะเห็ดน้ำนมเห็นไหมน้ำนมเริ่มออกแล้วดูเนี่ยค่ะ ห้าปาโรสกูห้าปาโรสกู นี่ตัด ขาเห็ดแทบแข็งทุกคนเอ้ย <laughs> ห้าองศาในป่านะคะ โอ้โห บางคนบอกว่านอนห่มผ้าห่มอยู่ที่บ้านดีกว่าไม่ใช่เลยนะบีเพิ่งเลิกงานแล้วก็แดดออกนะคะก็เลยมาเนาะแล้วหลังจากวันนี้ฝนจะตกแบบต่อเนื่องบีก็เลยอะ ถึงถึงไงก็เออออกมาเดินชมบรรยากาศในป่าละกันออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ ไป นี่ทุกคนแต่ว่าอุ้ยอันนี้ดอกดอกใหญ่แล้วถ้าเป็นดอกเล็กกะบีเอานะเนี่ย ไป นี่ทุกคนอีกดอกหนึ่ง โอ้โห ขาแข็งมากเลย อาจจะเป็นเห็ดแช่แข็ง เห็ดแช่แข็งในป่าค่ะ <laughs> เฮ้ย เห็ดหนังไก่ นู่นนู่น ดูค่ะ โอ้โห สวยเลย นี่เพิ่งจะออกอ่ะเนี่ย เพิ่งจะโต นี่ แล้วก็ดอกนี้ มันจะได้ไหมล่ะดอกเนี้ย โอ้โห ดู <laughs> สวยด้วยทุกคน อ่ะ แล้วมันจะได้ไหมล่ะดอกเนี้ยทุกคน ถ้ามาเมื่อวานนะอาจจะได้ แต่เมื่อวานไม่ได้มา โอ้โห เละไปแล้ว แล้วก็ดอกนู้นก็คงแก่ไปแล้ว แล้วดอกนี้ล่ะ ได้หรือเปล่า แต่ก็แบบ อ้าว ได้ได้ อู้ อุ้ยได้อยู่ทุกคน <laughs> โอ้เห็ดแช่แข็งไปแล้วว่ะ แล้วก็เย็นเฉียบเลยเฉียบฉิบเฉียบอ่ะ ทุกคนวิเดินมาเจอเห็ดดำสวยด้วย ดูค่ะ โอ้โห ดอกหยัก แล้วก็ขาวเบลอเลย โอ้โห เย็นเฉียบ เย็นเฉียบ อืม คลิปนี้มีซื้อจ้า ทุกคนเนื่องด้วยว่า อากาศมันเย็นมาก คือมือแข็งแล้วอะ เก็บแป๊บเดียวอะเดินเข้ามาในป่าแป๊บเดียวบีก็เลยคิดว่าบียังไม่ได้ตัดให้ดู เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ อาจจะไปตัดที่บ้านเนาะ รีบเก็บไป นี่ อุ้ยเห็ดเห็ดดำก็ยังแบบ มีให้เก็บทุกคนมีให้เก็บเรื่อยๆเลย นู่นดูกลุ่มข้างหน้าหน่อย ดูสวยมากเลย ดูสิคะสวยเนาะ โอ้ย โอ้ยเย็น เย็นมือเฉียบเลยทุกคน เย็นเย็น หลายคนต้องบอกโอ้ยอยากจะลองจับจริงๆ เฉียบอะเฉียบอะ เดี๋ยวนะเอาดอกนี้ก่อน โอ้ย คลิปนี้บอกเลยเก็บไปซื้อไป โอ้ ดู ดูสีเห็ดทุกคน โอ้ ยังกับใบไม้เนี่ย น้ำมูกก็มาแล้วจ้ะ อยากให้เห็นใส่เสื้อผ้าตอนนี้ ยังกับ ยู เอฟ โอ อะทุกคน ยังจะขึ้นยังกาจะขึ้นไปบนอวกาศอะ <laughs> จริงๆนะเสื้อผ้าหนามากเมื่อเช้า ลบสองจ้ะ ไปทำงานขับรถไปทำงานเมื่อเช้าลบสองโอ้ ดูสิ โอ้ยดอกอ่อนก็ยังแบบดูค่ะ ฮะ โอ้ย คือแบบ หมอที่ทำงานบอกว่า บีเห็ดอ่าเห็ดปวกฝรั่ง เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ ไปเก็บมาอีกรอบนึงเอา มันเหมือนมันมันเหมือนกับออกอีกรอบอะทุกคน ตอนแรกพี่กะจะเลิกงานแล้วก็ตรงดิ่งไปเลย ไปป่าเห็ดบวกฝรั่ง ไปไม่ถึงจ้ะ เพราะว่าอะไร แดดหมดหมดเวลาเก็บ เออเข้าป่า แดดหมดนี่มองอะไรไม่เห็นเลยจ้ะ โอ้ยมันก็ยังเยอะอยู่เลยแต่ถ้าสมมติว่าเราโดนดอกเนี่ยนะทุกคนคือคือมันจะ มันจะไปเลยอะดอกมันอะอืมเพราะฉะนั้นเลยเนี่ยจับแน่นๆแล้วก็ดึง จับแน่นๆแล้วก็ดึง นี่ เนี่ย ดอกแบบนี้โอเคเลยดูขา ขายาว นะคะดู อืม เนี่ยได้หมดเลย ขาเขายาวดีจัง นะคะดู อันนี้จะเป็นอีกพันหนึ่ง เป็นพันเนี้ย เนี่ยได้หมดเลย อุ้ยตรงนี้เป็นพันแบบนี้หมดเลยอะ เนี่ยทุกคนมันจะแบบเกิดห่างๆหน่อยแต่คือแบบโอเคเลย เนี่ยโอ้แล้วข้างหน้าหนุนใช่หมดเลย ดูค่ะ นั่งเข่าไปเลยค่ะนั่งเข่าไปเลยดูอุ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ข้างหน้า เมื่อกี้บีขับรถเข้ามาป่า เจอรถคันหนึ่งก็มองหาคนให้คนอยู่ไหน คนอยู่ตรงข้ามรถอีกฝั่งหนึ่งทุกคนยายแก่ๆมี ถือไม้เท้ามาด้วยนะแล้วก็ถังอะสองถังทุกคนโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวบีขากลับเนี่ยถ้าสมมติว่าแกยังอยู่ที่เดิมเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปเก็บแกมาคงมาหาเห็ดดำนั่นแหละเออเดี๋ยวจะลงไปช่วยแกอยู่ ถ้าแกยังอยู่ที่เดิมนะ แกแก่แล้วว่าบีเห็นแกเออ แต่เราก็ต้องรีบมาเก็บของเราก่อนไง ขอให้ได้นิดนึงก็โอเคละ โอ้ดูตรงนี้สิ เป็นดอกแบบนี้หมดเลย ขายาวๆอ่ะ นี่ดู อันนี้รุ่นดอกแข็งเนี่ย ฝั่งนี้ยังเล็กอยู่เลยเนี่ย อุ้ยพอนั่งแล้วก็เจอไปเลยเนาะ ทุกคน โอ้เย็น เย็นสุดๆเย็นสุดๆ ไม่เย็นได้ไงล่ะห้าองศาโอ้ กลับไปต้องไปต้มมาม่าทุกคนต้มมาม่าซด นี่ใส่เห็ดดำ ดู โอ้ ดูค่ะ โอ้โหน่ารักมาก เกิดตรงมอสอะ อืมทุกคนสุด <laughs> นี่ได้หมดเลย อู้ ดอกนี้ดูสิ เบลเลอร์เลย หนึ่งดอกถ้วน อ้าว เนี่ยเห็นไหม <laughs> มันแข็งทุกคน มันก็เลยหัก โอ้ถามทุกคนหน่อย ถ้าห้าองศานี่จะออกมาเก็บเห็ดกันไหม เอาจริงๆ <laughs> นี่ แต่ออกมาก็ดีนะ ได้ประสบการณ์ มือก็จะแข็งๆหน่อย เออ ก็จะได้รู้ว่า เออ มือแข็งเป็นไงนะ อะไรเงี้ย เออ พอจับพวงมาลัยรถขับบ้าน กลับขับกลับบ้านอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย ขับไม่ถนัด <laughs> มือแข็ง โอ้ย นี่ทุกคน บีคิดว่าน่าจะพอละ เดี๋ยวกลับไปตัดที่บ้านกันนะคะ ไปกันเถอะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อ้าว อะไรล่ะ อู้ ป่ะ เย่ แช่แดทุกคนก่อนกลับนะคะ เดินมาเจอไอเห็ดตัวนี้ เห็ดตัวเนี้ยบีลืมชื่อ แต่ว่าเขาอยู่ในตระกูลของเซติกิ เซติกินะคะ ก็คือว่าอันเนี้ยจะกินไม่ได้เลย แล้วก็มันจะเหมือนกับเห็ด เห็ดบวกฝรั่งอะทุกคน เดี๋ยวจะถอดถุงมือทิ้งละ เหมือนเห็ดปวกฝรั่งเนี่ย เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราดูตรงเนี้ย ก็จะรู้ว่าอ๋อ มันไม่ใช่ เพราะมันเป็นสีม่วง แล้วก็มันจะมีแบบ แบบใยแมงมุมอะเห็นไหม ข้างล่างดอก อุ้ยตอนนี้ปากแข็ง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย อันนั้นคือดอกบานเขาเนี่ย เนี่ย อันนี้คือรุ่นดอกบานเดี๋ยว ใต้ทุกสรรพสิ่งเนี่ยค่ะ นะ นี่อันนี้ต้องระวังนะคะ เวลาเก็บอะ อันนี้มันโดนน้ำมันก็เลยออกสีแบบสีม่วงหน่อย อืม แล้วก็ข้างหน้าพอดีเลย เนี่ยข้างหน้า มันจะเป็นเห็ด คู่เหมือนของเห็ดดำเมื่อกี้ เนี่ย อันนี้หนึ่งกะโหลก เนี่ย อันนี้หนึ่งกะโหลก เห็นไหม เหมือนเห็ดดำเลยเนาะ เหมือนมากเลยทุกคน แต่ว่าเขาจะเป็นวุ้นน่ะ คือ คือดูเหมือนเป็นวุ้นน่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เหมือนเห็ดดำเลย เนี่ยค่ะ ปีนี้พี่เห็นเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ นูนด้วย โอเค ตามนี้เลยนะคะ ไม่เก็บนะคะ โอ้โห จะออกไม่ได้ออกดูค่ะ เห็ดเหลือง เห็ดมันปู เหลืองมาก ดูดอกทุกคน ดอกเห็ดมันปู โอ้โห เหลืองสุดๆ เนี่ยค่ะ สาม สามดอก แล้วก็ดูเห็ดมะนาว โอ้โห นึกว่าเห็ดไอ้ผึ้งหวาน นี่อีกดอก เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูเห็ดมะนาวดอกนั้นสิ โอ้ ทำไมเปื่อยอย่างนี้ล่ะ โอ้ย เย็นเฉียบ อืม โอ้โหเห็ดมะนาวเกินเบอร์เนาะ โอ้โหใหญ่มาก ไหนตัดดูซิเนี่ยอุ้ย มีดเราอยู่ไหนไหนเห็ดมะนาว นี่ อุ้ย เอาถุงมือตดนะคะ นี่ ทุกคน ไปวางไว้ตรงไหนก่อนอะ โอ้ย นี่บนถุงมือ ทุกคนเห็ดมันปู โอ้โหดูค่ะ เหลืองออยเลย นู่นอยู่ตรงนู้นโอ้โห หมดเข้ามา สาม โอ้เหลืองมาก ดูค่ะ แล้วก็นู่นอ่ะ เราจะหยิบได้ไหมอ่ะเดี๋ยวกล้อง โอ้ อ่ะเนี่ยค่ะมุดมาเนี่ย ได้กี่ดอกเนี่ย โอ้ย โอ้มันสวยขนาดนี้มันก็ต้องมุดนะทุกคน ขออภัยในความกล้องเลยเมื่อกี้ดูค่ะ โอ้โห เหลืองมากอุ้ยตรงนี้สวยทุกคนอ่ะใครอยากจะทำ หน้าจอคอม ถ่ายรูป